สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำโดนัทนวดมือค่ะ สูตรนี้นุ่มมากๆ แล้วก็ทำง่าย ส่วนผสมน้อยค่ะ แถมอร่อยสุดๆไปเลย ไม่แพ้ร้านเลย สามารถทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากการใช้นมอุ่น 150 ml นะคะ ใส่ยีสต์ตามลงไป 5 กรัม คนให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะ ย้ำนมต้องไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไปนะคะ อุ่นๆนะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ วันนี้เราใช้ไข่เบอร์ 1 ค่ะ ใส่น้ำตาลตามลงไป 30 กรัม คนให้ตัวไข่กับน้ำตาลเข้ากันนะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะ ต่อไปนะคะก็จะใส่น้ำมันพืชลงไป 40 ml ค่ะ น้ำมันวันนี้เราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ย้ำให้ทุกคนเว้นตัวน้ำมันปาล์มไว้นะคะ อย่าใส่ลงไปกลิ่นเขาแรงค่ะ ใส่เกลือตามลงไปครึ่งช้อนชา คนเร็วๆแรงๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่นมกับยีสต์ที่เราผสมไว้รอบแรกลงไปนะ คนนะคะให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ 350 กรัมลงไป แนะนำให้ทยอยใส่ลงไปนะคะ ก็ค่อยๆใช้ช้อนคนค่ะ ตะล่อมตะล่อมให้แป้งเข้ากัน อย่างที่บอกค่ะว่าให้ทยอยใส่ลงไป พอใส่แป้งรอบสุดท้ายลงไปแล้ว ตัวแป้งเขาจะเริ่มหนืดใช่ไหม เราก็จะนวดแล้วนะคะ มือล้างแล้วนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดค่ะ ก็นวด จะบอกวิธีการนวดแป้งสูตรนี้นะคะ เนื่องจากว่าแป้งเขาจะนุ่มแล้วก็ติดมือมากๆ เวลานวดให้เราใช้นิ้วโป้งดันนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่าใช้ทุกนิ้วดันนะ ไม่งั้นติดมากๆเลย ก็จะใช้นิ้วโป้งดันไปแบบนี้นะคะ นวดในถ้วยแบบนี้แหละค่ะ เราจะนวดเขาเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ก็ใช้นิ้วโป้งดันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ นวดจนกว่าแป้งนะคะ จะได้เนียนๆแบบนี้ เขาจะนุ่มติดมือนิดๆค่ะ ไม่ได้ติดมือมากนะคะ ก็จะมีติดบ้างแต่ว่าแป้งเขาก็จะเนียนเข้ากันดี พอได้ลักษณะนี้แล้ว ให้เรานะคะ ทาน้ำมันให้ทั่วเลย ใช้มือนะคะ ตะล่อมตะล่อมแล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วจะเห็นได้ว่าตัวแป้งนะคะ จะมีความเนียนแบบนี้เลยทุกคน ต่อไปก็จะนำแรปมาปิดไว้ค่ะ หาผ้ามาคลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราเป็นเวลา 1 ชั่วโมงหรือจนกว่าแป้งจะขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมงนี้ค่ะ แป้งของเราก็ขึ้นดีแล้ว นวดไล่ลมสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดแบ่งแป้งของเราค่ะ แป้งอันนี้ไม่ต้องโรยแป้งนวลมากนะคะ เขาจะไม่ค่อยติดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเรานวดเรานวดจนเขาเข้ากันดีแล้วเนาะ นี่ค่ะ ตัดแบ่งนะคะให้ได้ทั้งหมด 12 ก้อนเท่าๆกันค่ะ ก็ใช้มือชั่งๆดูนะคะ กะๆเอาให้เขาเท่ากันมากที่สุดละกันค่ะ พอได้แล้วเราก็จะมารวบแป้งให้เป็นหน้าเนียนๆแบบนี้ค่ะ จะใช้มือหรือว่าจะคลึงบนโต๊ะบนซิลิโคนก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย เดี๋ยวเราก็จะมาคลึงแป้งของเราจนเสร็จเลยนะคะ หลังจากที่คลึงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้แป้งนวลโรยเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งกันค่ะ ให้เรารีดนะคะ ความหนาจากพื้นเนี่ยประมาณสักครึ่งเซนไม่ต้องรีดจนแบนมากนะ รีดทั้งสองด้านเลยก็ได้ค่ะ นี่หลังจากที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำแป้งของเรานะคะ ไปพักบนกระดาษรองอบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ฝาเป็นฝาน้ำดื่มนี่แหละค่ะ ขนาดเท่ากันหมดเนาะเนี่ยค่ะ ก็ใช้กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ กดลงไปตรงกลางเลยนะคะ ที่ต้องกดเพราะว่าเราจะเว้นตรงกลางไว้เราจะใส่ไส้ลงไปเนาะ หลังจากที่เรากดจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำกรรไกรมาตัดตัวกระดาษรองอบค่ะ ว่าเวลาเรานำลงทอดนะคะ เราจะนำกระดาษลงไปทอดพร้อมกับตัวโดนัทเลยค่ะ ให้เราตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้จะได้สะดวกและก็ง่ายขึ้นนะคะ พอตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะหาผ้ามาคลุมไว้ เราจะพักโดนัทของเราไว้อีก 25 นาทีค่ะ ผ่านไป 25 นาทีโดนัทของเราก็ขึ้นได้แบบนี้แล้ว พร้อมลงทอดแล้วค่ะ เราจะนำไปลงทอดในน้ำมันร้อนๆเลยนะคะ ลงทอดพร้อมกับกระดาษเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเขาเซตตัวแล้วเนี่ยกระดาษก็จะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เพราะว่าโดนัทตัวนี้เขาจะเกรียมไวมาก ย้ำนะคะ ไฟอ่อนนะ แต่ว่าน้ำมันต้องร้อนนะคะ ตักน้ำมันนะคะ ราดด้านบนค่ะ จะทำให้ตัวโดนัทฟูขึ้นมาอีกค่ะทุกคน แล้วก็กลับด้านค่ะ แต่ละด้านเราจะทอดประมาณ 30 วิเท่านั้นนะคะ ก็จะกลับไปกลับมานะคะ ให้ระวัง เพราะว่าสีเขาจะเปลี่ยนไวมาก น้ำมันต้องร้อนแต่ว่าไฟต้องอ่อนค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆเนาะ นี่ค่ะ ก็จะกลับแล้วก็สามารถกดได้นะคะ ให้ตัวโดนัทของเราได้ความร้อน เดี๋ยวเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าประมาณ 30 วิก็กลับด้านได้เลย สีประมาณนี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าความร้อนเขาจะยังอยู่เวลาเราเอาขึ้นแล้วอ่ะ เขาก็ยังมีความร้อนอยู่จะเกรียมออกมาอีกค่ะ เวลาเราพักให้พักด้านล่างลงนะคะ ให้คว่ำลงแบบนี้ เพราะน้ำมันบางทีเขาอยู่ตรงกลางเนาะ พอคว่ำไว้ได้เวลาแล้วก็คว่ำกลับมาแบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้จะทำให้โดนัทของเราสะเด็ดน้ำมันทั้งสองด้านนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะ เราจะนำตัวโดนัทเนี่ยไปชุบกับน้ำตาล เราใช้น้ำตาลเกล็ดเล็กนะคะ ใครไม่มีก็สามารถใช้น้ำตาลธรรมดาได้เลยค่ะ แต่ขอให้เป็นเกล็ดเล็กสักนิดนึงเขาจะได้ติดได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะก็จะชุบให้ทั้งหมดเลยนะคะ แนะนำให้ชุบตอนที่โดนัทเขายังมีความอุ่นๆอยู่นะทุกคน ไม่งั้นนะคะ เขาจะไม่ค่อยติดเนี่ย ถ้าอุ่นๆเขาจะติดดีมากเลยค่ะ หลังจากที่ชุบจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการใส่ตัวช็อกโกแลตลงไปตรงกลางค่ะ ใครจะใช้นูเทลล่าก็ได้นะ อันนี้เอาที่ที่บ้านมีเลยนะคะ วันนี้เราใช้ซอสช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ ก็ใส่ลงไปตรงกลางได้เลย ไส้นะคะก็ตามชอบเลยจะใช้เป็นไส้บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่หรือว่าแยมอะไรก็ได้ที่เรามีในบ้านเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อด้านในกันนะคะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่านุ่มมากๆ เนื้อโดนัทด้านในละเอียดค่ะ อย่างที่บอกสูตรนี้สามารถทำขายได้เลยนะคะ ไปเพิ่มสัดส่วนเอาได้ตามขนาดเลยนะทุกคนนี่ค่ะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ confirm ค่ะว่าอร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ